เปิดสัญญาข้อตกลงระหว่างหนิงกับจินก่อนหย่ารู้เลยว่าทำเพื่อใครงานนี้มือที่ 3 ว่าไง จากกรณีที่หนิงปณิตานะคะได้ออกมาเปิดใจเรื่องราวปัญหาครอบครัวระหว่างสามีจินจรินเนี่ยจากที่มีข่าวลือรักระหองระแหงก่อนต่อมาทางหนิงปณิตาเองก็ได้เปิดใจทางน้ำตานะคะโดยทางเจ้าตัวได้เปิดเผยแฉสามีมีผู้หญิงทีก็ขอหย่าทีที่ผ่านมาเนี่ยท้าหย่ามาโดยตลอดจนรู้สึกเหนื่อยและก็อยากจบเพราะว่าไม่อยากเกลียดห่วงอย่างเดียวก็คือแค่น้องนิลินขณะที่ตอนนี้ก็ได้แยกกันอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็ได้ทำข้อตกลงกันเรียบร้อยแต่ทางฝ่ายชายก็ไม่ยอมมาเซ็นและก็ยังไม่ได้หย่ายังเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายทั้งนี้ก็ได้ยื่นฟ้องบุคคลที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนต่อมาก็ได้มีการเปิดเผยนะคะหลังจากที่หนิงได้ตัดสินใจยื่นฟ้องบุคคลที่ 3 งานนี้ก็ได้มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลจากฝั่งสาวข้างกายจินที่คาดว่าน่าจะเป็นมือที่ 3 ระหว่างหนิงกับจินว่ามีคนแอบอ้างสนิทกับผู้หญิงคนนั้นว่าอีกฝ่ายไม่อยากพูดมากตามข่าวไปละกันและก็เป็นจำพวกที่ไม่ค่อยห้ามเพื่อนตัวเองที่มีชู้กับคนอื่นทั้งนี้ผู้หญิงคนนี้ก็เคยเป็นเพื่อนกับสามีหนิงมานานแล้วและทางด้านหนิงปณิตาเองก็ได้พูดถึงปมมือที่ 3 ด้วยว่าตราบใดที่ยังไม่เซ็นใบหย่าแสดงว่าหนิงก็ยังคงเป็นภรรยาขอใช้กฎหมายจัดการปัญหากับบุคคลที่ 3 ซึ่งคนรอบข้างก็ไม่อยากให้ถอนฟ้องแต่เราก็รู้สึกอยากเพราะว่าไม่อยากดึงเรื่องนี้ไปอีกนานๆและบอกด้วยว่าบุคคลที่ 3 พยายามติดต่อมาขอเจรจาไม่มีความจำเป็นต้องเจรจาแล้วเพราะรู้สึกเหนื่อยและข่าววงในก็ได้มีการเปิดเผยว่าผู้หญิงคนนี้รู้สึกเครียดด้วยอยากจะเคลียร์กับแม่หนิงแต่ถามแม่หนิงแล้วจะเคลียร์กับเขาหรือไม่แม่บอกว่าไม่เคลียร์ไม่อยากเจรจาอะไรทั้งนั้นไปเจอกันที่ศาลอย่างเดียวก็ต่อมานะคะทางเพจข่าวบันเทิงช่อง 8 เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยสัญญาข้อตกลงระหว่างหนิงกับจินโดยข้อตกลงทั้งคู่นะคะมีดังนี้ค่ะถ้าหย่ากันแล้วหนิงจะได้บ้านพร้อมที่ดินที่อยู่ด้วยกันซึ่งฝ่ายชายจะเป็นคนย้ายออกไปเองแต่ก็ยังมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้อยู่และเจอลูกได้ปกติเป็นพ่อแม่ที่ดีให้กับลูกไม่ทำการว่าร้ายให้อีกฝ่ายให้คนเข้าใจผิดห้ามทำการล่วงเกินซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือวาจารับผิดชอบค่าครองชีพในการดำรงชีวิตทั้งค่าเรียนค่าทำกิจกรรมค่าใช้จ่ายในบ้านและจินก็ตกลงจะโอนทรัพย์สินทั้งหมดของตัวเองให้กับลูกสาวเมื่อถึงแก่กรรมและทางด้านพิธีกรนะคะก็ยังบอกอีกว่าข้อตกลงนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่หนิงโอเคแต่เป็นสิ่งที่จินเสนอและขอหย่ามาเองทั้งหนิงและจินก็ได้มีการเซ็นข้อตกลงนี้กันแล้วรวมทั้งหมดประมาณ10ล้านบาทซึ่งทำให้หลายคนสงสัยว่าจินรวยเป็นหมื่นล้านนั้นทำไมให้แค่10ล้านซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยค่ะว่าสาเหตุที่ให้ได้แค่10ล้านนั้นเพราะว่าจินไม่ได้มีเงินอะไรมากมายทรัพย์สินที่เห็นก็เป็นของพ่อจินหนิงก็เลยเอาแค่บ้านกับค่าเรียนของลูกก่อนเพราะว่าสิ่งที่ทำสัญญาทั้งหมดเหมือนจินให้ไม่ได้เพราะว่าจินเองก็ไม่มีและจากประเด็นดังกล่าวนะคะหนิงปณิตาก็ได้ออกมาอัปเดตสภาพจิตใจซึ่งเธอก็ได้มีการเปิดเผยว่าดีขึ้นตามลำดับรู้สึกโล่งมากขึ้นขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจกำลังใจมันเป็นพลังอย่างหนึ่งที่ได้รับความเข้าใจได้รับพลังงานดีๆจากทุกคนและก็อยากส่งต่อพลังงานด้านบวกให้กับหลายๆครอบครัวที่มีปัญหาเหมือนกับตนเองตอนนี้ก็รอการมาเคลียร์รอมานานหลายเดือนแล้วแค่มาเคลียร์เท่านั้นเองหลายคนก็อาจจะมองว่าทำไมถึงยอมอยากให้สู้ใช่ไหมสู้ไปก็รู้สึกเหนื่อยถ้ามันไม่จบก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้มันรู้สึกเหนื่อยที่หนิงต้องการเคลียร์เพราะว่าตัวหนิงเองก็ตอบไม่ได้รู้คำเดียวแค่ว่ามันรู้สึกโคตรทรมานแต่จากนี้ก็จะเดินหน้าต่อไป